เอา นี่ ว้าว Motos เหรอ มาเล่น Motos ในฉบับเฮ้ย มีนกว่ะเปลี่ยนเป็นนกเลยนะครับจังหวะนี้ ที่จริงจะเป็นไอ้เต่านะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาลองเล่นตัวใหม่กันนะครับนั่นคือเอ่อ Motos เหรอชื่อ Motos เหรอ นี่ครับนี่เป็นไง โอ้โห ไม่มีเกราะเหมือนเทนนะครับแต่มีดาบใหญ่ นี่ ดู skill เฮ้ยมีแปลแบบไทยด้วยครับจังหวะนี้ นี่ดูชุดครับดูชุด โอ้โห เนื้อเรื่องครับเนื้อเรื่อง ฝ่าบาทของข้านี่ครับ นี่ เป็นไง ว้าว นี่ครับ ดู ลูกของเทนหรือเปล่านี่ครับเราไปลองเล่นกันเลยนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับเนี่ย เราเพิ่ม เงิน นี่เลยเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้ ดู skill ครับดูรูป skill ก็น่าจะแรงอยู่นะครับเหมือนจะเป็นเอ่อ ผู้เอ่อมีอ้าว reset skill ซะงั้น อ่าสิบห้าเลยครับจังหวะนี้ ทำให้เต็มหมดเลย เหรียญเพิ่ม นี่ครับโอ้โห เออเท่ไหมล่ะ นี่ของเอ่อ เอ ไอ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยนะฮะสำหรับ skill แรก เอา นี่ ว้าว Motos เหรอ นี่ครับ เดี๋ยวลองใช้ฟึบฟันโอ้โหเหมือน skill Motos แบบกระดูกเลยฮะแต่ว่า skill แรกเนี่ยเป็นการเออพุ่งเข้าไป นี่เป็นการล็อกเป้าเหมือน Motos กระดูกเลยนะครับ ส่วน skill สองครับ อ๋อ หมุนรอบข้างนะครับก็เหมือน Motos นะ หรือว่า skill มันจะเป็นเหมือน Motos หรือเปล่า นะครับ skill แรกพุ่งเข้าไปฟืบนี่ครับ เหมือน skill รากดาบ Motos นี่ skill นี้ก็หมุน ฟืบนี่ จังหวะนี้ The Dragon ตายไปแล้วนี่ครับด้วยสอง skill เอง skill แรก cooldown ห้าวินะครับ ถ้าอัพเต็มบวกเอ่อกับอันนี้ไปหมด ฟืบ เอ skill สอง ตาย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  นี่ ultimate เดี๋ยวเรามาดู ulti นะครับจังหวะนี้ ulti ของมัน ulti จะเป็นเช่นไร รอดูนะครับ ulti น่าจะเป็นการฟาดดาบอันนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นนะ อัปเดตเสร็จเมื่อกี้เอง เอ้ยครับ เป๊ะเลย โมตอสเป๊ะเลยนะครับ ของโมตอสนี่จะเป็นเอ่อ ulti นี่จะเป็นการกระโดดฟาดดาบนะนี้จะเป็นการเอ่อกระโดดตันคู่ต่อสู้ ปิดระบบ cooldown เข้าไป อยู่ไหนอยู่ไหนโอมเนี่ย ฟัน ฟันนี่วิ่งเร็วเปล่า นี่ skill สองเป็นอะไรวะเวทเหรอ เวทครับ ฟืบ เอ้ โหดไหมล่ะ เดี๋ยวลองเอ่อ ใส่ดาบดูนี่ครับ จะตีแรงขึ้นไหม อันนี้จะเป็น รองเท้า อ้าวเคลื่อนที่นี่ครับ โจมตี นี่ไง อะไรอีก ดาบนี้ มีอะไรอีกไหม ดาบคริ อะไรอีก สายฟ้านี่ โอ้โห ulti ดูดิไอ้ skill แรกดูดิ ฟืบ ฟาดฟาดฟาดเรียบร้อยนะครับ skill แรกวิ่งเข้าไปฟาดครับจังหวะนี้โอ้โหโหดจริงๆ ถือว่ามันนะฮะ มาเล่นโมตอสในฉบับเฮ้ยมีนกว่ะเปลี่ยนเป็นนกเลยนะครับจังหวะนี้ ที่จริงจะเป็นไอ้เต่านะครับ อันนี้โหด ลองไปใช้ ulti ครับตายไหม วิ่ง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 นี่ครับ speed กระโดดตัน กระโดดตันครับ แรงอยู่ประมาณนึง เอาไงทีนี้เกรียนเลยดิ เจ๋งมากๆเลยนะครับตัวนี้ มาเป็นฉบับอัศวิน ตังค์ไม่พอ ฟืบนี่ครับ ตัน ตัน โหด นี่ ฟันทีเดียวทะลุครับ เจ้าสู้ข้าได้ไหม ตัน วิ่งจังหวะนี้ วิ่ง ว้าวก็ถือว่าโหดพอสมควรนะฮะสำหรับตัว โมตอส มันชื่อโมทอสนะครับ ชื่อมัน เดี๋ยวเราออก ในฉบับของ ของปกตินะครับ นี่เลย แค่นี้พอนะครับนอกนั้นเกราะ เนี่ย พลังเต็ม เอา reset พลังไงอะ เดี๋ยว ฟืบฟืบฟืบ วิ่งไปตัน หนีไปไหนวะ ขอตายแป๊บ อ้าว เลือดเพิ่ม ของ ของก็ไม่เปลี่ยนนี่ครับเหมือนเดิม นี่ จะเปลี่ยนแค่เออนี่ครับเป็นนก จาก เต่าเล็กๆนะครับเป็นนกเลย ก็ถือว่าเจ๋งอยู่นะครับจังหวะนี้ตัวนี้เลย ต้องออก ดาบซะละ ให้หมดขายให้หมด โจมตี โจมตีให้หมดครับจังหวะนี้ นี่ ฟันฟัน ฟัน ว้าว ถือว่าโหดพอตัวนะฮะจังหวะนี้ตัวนี้ เจอ skill สองไป นี่ วิ่ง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  วิ่ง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  ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับตัว โมตอสฉบับพระราชานะครับ อัศวินนั่นเอง ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะฮะมีตัวใหม่มา เดี๋ยวจะมารีวิวกันเลยนะฮะนี่ครับ เปลี่ยนไปหมดเลยนะฮะเซิร์ฟเวียดนามสวยขึ้นทีเดียว โอ้โห บูม ฟูบบ๊ายบาย
ดู ลูกของเคนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลองเล่น
Been having trouble to sleep now for a couple of nights. Need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now, now that the lights out. It's a different world to me, it makes me feel down. Waiting till the storm comes down. Until the sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light.